ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนกาสอนนะครับโรงเรียนกาสอนอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว นะครับสระแก้ว นี่สระแก้วอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นกบินบุรี <laughs> ก็เพิ่งมาครั้งแรกก็ เป็นบ้านดินเป็นฐานที่อบรมเกษตรกร ให้รู้ถึงคุณค่าของกาสอนกาสอนแปลว่ากระบือกระบือโลก โรงเรียนกาสอนนะครับ มีแบงค์
อาคารอยู่ข้างหน้า
โรงเรียนกาสอนครับ อ๋อ ก็มี ปลูกข้าว ครับ อ๋อ ไม่รู้ใช้วัวปลูกข้าวใช้ควายปลูกข้าว มีฝึกอบรม กาสอน
เรือน วันชัย อุ้ย
การทำบ้านดินครับ มันเป็นของ งานเกษตร
เขามั่นใจนะ
นี่ก็เริ่มปลูกข้าวแล้วครับ แล้วก็มีปลูกต้นไม้นะครับ ประดับ อันนี้ก็เป็นที่จำลองปลูกข้าวปลูกจริงๆครับ ครับใช้อันนี้บ้านดินฐาน มีการอบรม อันนี้ครับอันนี้ก็แวะมาเยี่ยม1 พฤษภาคม 67อันนี้ก็เป็นโอ้นี่สวยครับ ที่ให้ความรู้นะครับ กระบือ ส่งเลี้ยงชื่อคุณเผือกเมื่อกี้ไปรวมกันแล้ว อันนี้ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ ในผักเที่ยงครับ นี่ก็จะทำนานะครับ เป็นการสอนกับชีวิต การสอนกับชีวิตครับ นี่ก็ทดลองปลูกข้าว มีร้านกาแฟ แวะชิมกาแฟหน่อยนะครับ มีร้านอาหารทาง coffee นะครับ ชื่อควายคะนอง Cafe' ครับ โอ้เดี๋ยวไปกินสักหน่อยครับ ครับ กาสอนกสิวิทย์นะครับ ทางข้างหน้าขวามือไปสระแก้วครับซ้ายมือไปกบินทร์บุรี ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวยครับ ที่ เล่น กิจกรรมทางน้ำครับ ครับ ครับสวยครับ ส่วนอาหารครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ คาเฟ่ชื่อว่าควายคะนอง Cafe' อยู่ที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ อยู่ที่ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่เป็นห้องแอร์มันมีห้อง หลงไม้ชายคาตอนนี้ก็เป็นสระน้ำใหญ่ ครับผ่านมาก็เห็นโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ นะครับเป็น น่าจะเป็นการพระราชดำริมั้งน่าจะนะ นี่ก็เพราะเราเห็น ควายทรงเลี้ยงด้วย เรียกการสอนทรงเลี้ยงตอนนี้ก็มาดูสั่งอาหารครับ นี่มีแต่ของแซ่บๆอันนี้นี่เองฮะดูทั่ว ดูดิโอ้โห ของกิน โอ้โห เนี่ยข้าวสมุนไพรผมสั่งข้าวสมุนไพร <laughs> 15 บาท แล้วก็กับแก้มนิดหน่อยเอ้ยไม่ใช่ผักนิดหน่อยครับตอนนี้ที่ราคา7ครับมากินกันเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้อยู่โรงเรียนการสอนชีวิต ร้านควายคะนอง Cafe' นะครับ ครับ อันนี้เรียกราดหน้า อันนี้ข้าวขมิ้น อันนี้ข้าวผัดเผ็ดกุ้ง ผัดเผ็ดกุ้งนะครับซีซ่าอันนี้ น้ำพริกกุ้งสด ครับก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับเพิ่งเห็นครั้งแรก <laughs> ก็อยู่ที่โรงเรียนการสอนกสิวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเส้นทางทางหลังได้นะครับระหว่างสระแก้วนี้จังหวัดอำเภอจังหวัดสระแก้วอันนี้กบินทร์บุรีครับเดี๋ยวไปชมกัน เดี๋ยวชิมนิดนึงครับชิมโชว์นี่คาเฟ่ควายคะนอง สวยไหม ชิมให้ชมครับ ข้าวมันรสชาติแบบไหน ข้าวมะลิครับหอม ขมิ้นครับข้าวธรรมดา ขอกุ้งสดไปกุ้งสด สวยมากคล้ายๆน้ำพริกปลาทูคล้ายๆน้ำพริกปลาทู คล้ายลักษณะ อร่อยกว่ากุ้งแพนะ อืม มาชิมนะครับขอชิมน้ำก่อน อืม เยอะมาก หากินนะครับวันที่1 พฤษภา67นะครับ ครับโรงเรียนกาสรกสิวิทย์ครับ กินก่อนนะครับ มีสระ นะ พักผ่อนหย่อนใจครับ ครับตรงนี้ก็ มีของฝากมีสระน้ำครับแล้วก็มีของฝาก โอ้โหฝากของกินเยอะแยะเลยครับ ฝากของกิน ครับร้านอาหาร ครับว่างๆก็มากินอาหารกันนะครับที่ร้าน ควายคะนอง ควายคะนอง Cafe ครับ ครับอร่อยครับอร่อยครับครับ อืมอากาศร้อนครับ สวัสดีครับ ควายคะนอง Cafe สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกาสรกสิวิทย์ครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นสถานที่ฝึกอบรมเกษตรกรนะครับ เพื่อให้มีความรู้ด้านวิชาการเกี่ยวกับการเกษตร โดยใช้ ควายหรือว่าการตอนเป็นตัวเดินเรื่อง แล้วก็จะมีข้างหลังเป็น คาเฟ่คะนองควายคะนอง ควายคะนองคาเฟ่มีอาหารอร่อยมาก มีกาแฟชื่อปีชื่อพระราชทานจากกรุงเทพด้วย ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ